สวัสดีครับ อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีเหมือนเดิมนะครับ หน้าหล่อๆอีกเช่นเคย แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยหล่อแล้ว ไม่ค่อยสบายด้วยนะฮะ โอ้โห แดดส่งตา ก็พามาดูนี่ เจ้าซีรีส์เจ็ดร้อย วันนี้วันที่ วันนี้เราทำวันที่เท่าไหร่แล้ววะ วันนี้วันที่ห้าแล้วนะ วันที่ห้าแล้วก็ เดินระบบลมแล้วล่ะ เหลือแต่รายการเดียวพอกลางนะ เจ้าซีรีส์เจ็ดร้อยหัวเครื่องเกียร์ รถเดิมเป็นนิสสันนะ นิสสัน ใครติดตามก็น่าจะรู้นะนิสสัน ก็ระบบลมเดินให้แจ๋วๆเลย ของผมจบแน่นอน จบที่ผมนี่แหละนะครับ ไม่ต้องไปจบที่ใคร ก็ดูได้เลย นี่นะ อ่ะเดี๋ยวพากลับกล้องดูก็ได้ นี่ นี่เลย เหลือรายการเดียวนะฮะ เจ้า อ่า นิสสันนะ เป็นหัวเครื่องเกียร์ เป็นซีรีส์เจ็ดร้อยทำสิบสองล้อ ระบบลมเดินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเดินแป๊บนิดหน่อยแล้วก็ เดินแป๊บลมเมนนิดเดียว ก็ไม่มีอะไร ฮะ นี่วาล์วไล่ลมเร็วเหมือนเดิมใส่ให้ เรียบร้อย ระบบไม่มี ปวดหัว จบสวยแน่นอนนะครับ ก็ จบนี้แล้วนะฮะ จบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะต้องพักก่อนนะ รอทีมงานอีกคนหนึ่งไม่ค่อยสบายนะครับ ไม่ค่อยสบาย ก็วันนี้วันที่ห้าทำกันสามคนนะ รอบนี้สามคนนะ รอบนี้สามชานะครับ ก็ฝากทุกคนส่งแรงใจมาช่วยกันหน่อย นะฮะ นี่นะครับ เครื่อง อี สาม ซี กล่องข้างเครื่อง อี จี อาร์ เหลี่ยมท่องไว้เลย วัยรุ่นสายกระเด้ง นะฮะ คอนโซลดำกระจกอยู่ข้างประตู สเปคนี้บอกเลย ขี่จบๆ นี่นะ จบแล้วเดี๋ยวพาไปดูชุดหนึ่ง พอดีก็ซื้อมาชุดหนึ่งพอดีเลย อ่า เดี๋ยวมี เอฟ ซี ถามว่าถ้าทำคันเดียวทำไมมีสองหัว ก็จะทำอีกคันหนึ่งนะ ผมก็ต้องหยุด รอทีมงานก่อน คันนี้ก็ยังไม่ทำ ยังไม่ทำนะฮะ นี่มาอีกชุดหนึ่งแล้ว ที่เดียวที่เดิม เพิ่มเติมอีกหนึ่งชุด นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูผมมั่ง นะครับ ก็ผมก็ มีไข้นะ มีไข้อ่อนๆ แล้วก็เจ็บคอ มีไข้อ่อนๆเจ็บคอ แต่คันนี้ทำเป็นสิบล้อ เครื่องเป็นยูโรห้าเหมือนกัน ยูโรห้า <coughs> เนี่ยเห็นไหม เจ็บคออยู่ ไม่ค่อยสบาย แต่ทีมงานอีกคนหนึ่งเป็นหนักเลยอะ หนักถึงหนักมากนะหนักถึงหนักมากเลย นะฮะ ก็วันนี้วันที่ห้าเดี๋ยวรอเก็บงานพรุ่งนี้น่าจะได้ใส่เพลากลางครึ่งวันก็น่าเสร็จนะห้าวันครึ่งน่าจบพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูอีกครึ่งวัน นะครับ ไปดูกันต่อ ดูกันเลย ทำกันสามคนนี่แหละ แต่ว่าผมไม่อยากทำหรอกนะสามคนคือว่าสี่คนมาลงตัวแล้วไง มันลงตัวแล้วหน้าที่ใครหน้าที่มันนะ ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเสร็จจากคันนี้ผมก็ต้องแจ้งไว้ผมต้องหยุดรอจนกว่าคนที่สี่จะหาย จะทำงานได้ถึงจะทำงานต่อนะครับ ก็ต้องแจ้งไว้งี้ นะฮะ ก็สวยๆเลย จบทุกทุกอย่าง จบที่ช่างบอย นะครับ ทำที่ไหนไม่จบช่างบอยจบแน่นอนนะฮะ ก็งานไวงานเร็วงานเนียนเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เดิมหน้าไม่งอรอไม่นานงานไม่บานปลายนะครับก็ลองโทรมาสอบถามดูได้รับทำถึงที่ถึง หน้าบ้านท่านเลยแบบนี้เลยนะฮะบริการถึงหน้าบ้านท่านแบบนี้นะครับก็ ที่นี่ที่เอ่อมันขึ้นที่อำเภอปากช่องนะตรงนี้นะ อ่ามันเป็นอำเภอปากช่องแล้วก็ตำบลพญาเย็นนะ ตำบลพญาเย็น อ่าจังหวัดอ่าโคราชนะหรือราชสีมานั่นเองนะครับก็ นี่เลยงานวันที่ห้าทำมันอยู่สามคนนะ รถเดิมเป็นนิสสันนะนิสสันนะนี่นิสสันตัวเล็กด้วยนะนิสสันคัสซีแปดสิบหกด้วยต้องถ่างคัสซีนะครับมันจะมีคัสซีแปดสิบหกด้วยนะผมต้องแจ้งไว้งี้นะ อ่าไม่ใช่ใครเห็นรถเป็นนิสสันนะแล้วก็ จะทำซีรีส์เจ็ดร้อยโดยไม่ต้องถ่างคัสซีลองวัดคัสซีดูก่อนนะด้านหน้า ว่ามันได้เก้าสิบห้าไหมมันมีเก้าสิบห้ากับแปดสิบหกนะ ลองวัดดูให้ดีนะครับก็ฝากไว้นิดนึงนะฮะฝากไว้นิดนึง นะฮะก็ รับชมจังหวัดไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมสู้เต็มที่นะฮะสู้เต็มที่ แต่สู้ไม่ยอมตายแน่นอนเพราะว่าถ้าสู้ตายจะสู้ไปทำไม คนข้างหลังรออยู่เยอะแต่สู้ให้เต็มที่กันแล้วกันนะครับ สู้ให้เต็มที่นะฮะให้ถึงที่สุดนะฮะถ้ามันสุดแล้วมันไม่ไหวก็ต้องพักนะครับ อ่ะก็บอกไว้แจ้งไว้ให้นี่นะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม